กราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์ จากคราวที่แล้วที่พระอาจารย์เมตตาให้ความรู้ในเรื่องของรู้และหลง ตอนสรุปสุดท้ายมันมีอยู่ตอนหนึ่งที่พระอาจารย์กล่าวถึงทิศทั้ง6ทีนี้ศิษย์อยากจะให้พระอาจารย์ช่วยขยายความของทิศทั้ง6เพื่อที่จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรพระอาจารย์เป็นความรู้แก่กับญาติโยมทั่วไปว่าทิศทั้ง6เนี่ยคืออะไร และเราควรจะทำอย่างไร หรือว่าปฏิบัติยังไงต่อทิศทั้ง6ให้ถูกต้องตามหน้าที่เจ้าค่ะขอนมัสการเจ้าค่ะ
อ้าวเจริญพรนะสำหรับเรื่องทิศ6ที่ถามมานะสำหรับทิศ6เนี่ยต้องอารัมภบทย้อนกลับไปนิดนึงว่าที่มาของทิศ6ก็คือว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งในครั้งพุทธกาลนะก็คือมีบุตร ของข้าบดีท่านหนึ่งชื่อเจ้าสิงคารกะ นะ เจ้าหนุ่มคนนี้เนี่ยนะเขาก่อนที่พ่อเขาจะเสียชีวิตเขาได้สั่งเสียไว้ว่าให้เขาไปกราบทิศทั้ง6นะทิศทั้ง6ที่ทางแยก นะ คราวนี้เราก็จะเห็นสิ่งหนึ่งว่าในครั้งพุทธกาลนะคนอินเดียสมัยนั้นก็คือเขามีความกตัญญู นะความกตัญญูขนาดว่าพ่อเขาสั่งให้ไปกราบเขาก็ไปกราบ นะไม่ต้องถามว่าเพราะอะไร นะแต่คราวนี้เขากราบก็เขาไม่รู้ว่ากราบเพื่ออะไร จนมีอยู่มาวันหนึ่งพระพุทธเจ้าท่านเสด็จผ่านมาพอดี ก็ถามว่าอ้าวพ่อหนุ่ม ทำอะไรอยู่ เจ้าสิงคารกะ ลูกของข้าบดีคนนี้ก็บอกว่ากราบทิศอยู่ ถามว่าทำไมถึงกราบล่ะอ๋อพ่อสั่งไว้ก่อนที่จะเสียชีวิตสั่งให้มากราบทิศ คราวนี้พระองค์บอกว่าเรารู้ความหมายไหมทำไมถึงกราบ ไอ้เจ้า สิงคารกะคนนี้เขาก็บอกไม่ทราบหรอกพ่อสั่งให้ทำก็ทำพระองค์บอกเอางี้เราจะอธิบายให้ฟังทำไมเธอถึงต้องกราบทิศทั้ง6คราวนี้เราก็ต้องเกริ่นอีกนิดนึงว่าทิศทั้ง6ถ้าเราเข้าใจคำว่าธรรมะธรรมะก็แปลว่าหน้าที่ ทิศทั้ง6นี้พระพุทธองค์ตรัสก็ตรัสถึงหน้าที่อย่างน้อย6อย่างนะที่มนุษย์เราต้องมีหน้าที่เพราะฉะนั้นบางทีเราเข้าใจผิดว่าหน้าที่ของเราเราเป็นหมอก็คือรักษาคน ถ้าเราเป็นครูก็คือมีหน้าที่สอน อันนั้นมันเข้าใจแบบตื้นๆจริงๆแล้วคนเรามีหน้าที่ตั้งแต่เกิดวันแรกที่เราเกิด มันเกิดขึ้นมา3หน้าที่คือ1หน้าที่ลูก2หน้าที่แม่3หน้าที่พ่อ พร้อมกันกับที่เราเกิดขึ้นแล้วหน้าที่ ในวันแรกเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มีหน้าที่ อย่างน้อยในชีวิตคนเราต้องทำหน้าที่6อย่างนี้ให้สมบูรณ์ ถามว่าทำไมต้องทำให้สมบูรณ์เพราะว่าเราจะต้องไม่เสียใจจะได้ไม่ต้องมาเสียใจในภายหลัง ว่าเรายังไม่ได้ทำหน้าที่เพราะฉะนั้นทิศเบื้องหน้าก็คือหน้าที่ต่อบิดามารดา ตรงนี้ที่เราจะเสียใจกันมากที่สุด นะเมื่อพ่อแม่จากไป เราก็มานั่งเสียใจทำไมจากเราไปเร็ว ยังไม่ได้ตอบแทนบุญคุณเลยแล้วตอนท่านอยู่ทำไมไม่ทำ นะทำไมตอนที่ท่านอยู่เราไม่ทำ นะเราทำได้โดยการง่ายๆนะตอนเด็กๆเราบอกไงเรียนหนังสือให้เก่ง ถ้าเรียนหนังสือเก่งก็คือเราทำถูกหน้าที่ของทิศเบื้องขวา ก็คือเป็นลูกศิษย์ นะจะต้องทำหน้าที่ต่อครูบาอาจารย์ นะถ้าเราทำหน้าที่ถูกต้องต่อครูบาอาจารย์เราจะไม่ต้องมานั่งเสียใจในอนาคตว่า ทำไมเราไม่เชื่อฟังครู พอวันนี้เราก็เลยทำไม่เป็นทำไม่ถูกถูกเจ้านายตำหนิ เพราะตอนนั้นเราไม่ฟังครู ครูสอนเราไม่ฟัง วันนี้ก็เลยทำไม่ได้ เห็นไหมหน้าที่ที่สอง ส่วนหน้าที่ที่สามก็คือหน้าที่ต่อเพื่อน นะพอวันนี้เราเดือดร้อน เราต้องการความช่วยเหลือ มนุษย์เราอยู่คนเดียวไม่ได้มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมต้องอาศัย นะหลายคนช่วยกัน จะหันหน้าไปพึ่งใครก็ไม่มีใครอยากจะช่วย เพราะสมัยเรียนเราไม่เคยช่วยใครเลย สมัยอยู่ด้วยกันเราเห็นแก่ตัว เราไม่เอาสังคมไม่เอาเพื่อน พอถึงวันนี้เราต้องการความช่วยเหลือไม่มีใครอยากจะช่วยเหลือ เพราะนั้นเราทำผิดต่อทิศเบื้องซ้าย ส่วนทิศเบื้องหลังก็คือบุตรภรรยาสามี นะตรงนี้ถ้าเราทำไม่ถูกต้อง นะ บุตรภรรยาแทนที่ถึงเวลานะช่วงเวลาที่เราควรจะเลี้ยงดูบุตร เราก็เอาเวลาไปมัวแต่ทำมาหากิน คราวนี้เราเอาแต่เงินเลี้ยงลูก จริงๆลูกต้องการมากกว่าเงิน ต้องการการอบรมสั่งสอนที่ดี นะความอบอุ่นต้องการที่ปรึกษา พ่อแม่หลายคนมาปรึกษาพระอาจารย์บอกว่าลูกติดเพื่อน ทำยังไงดีพระอาจารย์ พระอาจารย์บอกว่าสำหรับตัวพระอาจารย์เองบอกว่าดี เพราะลูกพระอาจารย์ก็ติดเพื่อนจนทุกวันนี้เขาก็ยังติดเพื่อน นะเขาบอกเอาติดเพื่อนแล้วดียังไง อ้าวก็ดีสิก็เขาเอาพระอาจารย์กับแม่เขาเนี่ยเป็นเพื่อนเขาเอาพ่อกับแม่เป็นเพื่อนลูกติดเพื่อนไม่ดีตรงไหนล่ะดี พ่อแม่ก็ต้องทำตัวเป็นเพื่อนกับลูก พระอาจารย์มักจะบอกทุกคนเลยว่าเธอเลือกเอาระหว่างเงิน กับลูก เรามีเวลาอยู่กับลูกไม่เกิน20 ปี หลังจากนั้นแล้วลูกไม่อยากจะอยู่กับเราแล้ว แต่ในเวลานี้เธอเลือกเอาเงิน หลังจาก20 ปีไปแล้วเธออยากจะให้ลูกอยู่กับเธอลูกไม่อยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ลูก20แล้วเกิน20ไปแล้วเขาไม่อยากอยู่กับเราแล้วเขาอยากจะไปอยู่กับ แฟนเขากับเพื่อนเขากับอะไรเขากับสังคมของเขา แล้วเธอจะมาเรียกร้องอะไร ในเมื่อเวลาตรงนั้นเธอทำหน้าที่ไม่ถูกต้อง นะแล้วเธอจะมาบ่นว่าลูกเธอ ติดยาลูกเธอเพราะเธอไม่ได้ให้เวลากับเขา เพราะนั้นนี่คือการไม่ทำถูกต้องต่อหน้าที่ ต่อทิศเบื้องหลัง คราวนี้ทิศเบื้องล่างบ่าวไพร่บริวาร นะเพราะนั้นเวลาเรามีการงานเราต้องการคนช่วย ต้องการบ่าวไพร่ช่วยต้องการลูกน้องช่วย ลูกน้องบอกไม่เอา เวลานั่นๆก็ด่าแต่เขาว่าแต่เขา ไม่เคยชมเขาเลย ถึงเวลาใช้งานจะมาใช้เขาก็ไม่อยากทำงานเขาก็ไม่อยากจะช่วยหรือทำไปแบบแกนๆแทนที่จะได้งานที่ดี ก็เลยได้งานที่แย่ จำไว้เลยนะเจ้านายที่เก่ง งานเร็ว ทุกอย่างเสร็จหมด ได้ดังใจ แต่องค์กรไปไม่รอด แต่ถ้าลูกน้องที่เก่ง งานช้าหน่อย ทุกอย่างดูไม่หวือหวาแต่องค์กรไปรอด นะเพราะว่าถ้าเราด้วยลูกน้องที่ดี ได้ผู้ร่วมงานที่ดี นะไม่ต้องสั่งเขาทำเอง แต่ถ้าเจ้านายเก่งต้องสั่งทุกอย่าง ลูกน้องโง่หมด แต่ลูกน้องฉลาด เจ้านายไม่ต้องฉลาดมาก เพียงแต่ทำยังไงปกครองเขายังไง ใช้ใจปกครองเพราะนั้นมันมีหลักการสงเคราะห์อีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าหลัก สังคหวัตถุสี่ ไปไหนมาไปเมืองนอกกลับมาซื้อขนมมาฝาก ให้ด้วยวัตถุ สองลูกน้องทำงานก็ไม่เป็นไรเนี่ยเราว่างลงไปร่วมมือร่วมใจทำกันด้วยกันสนุกดี สามปิยวาจา เป็นเจ้านายเป็นเฒ่าแก่เขา เอาว่ายังไงเป็นไงเหนื่อยไหม นะอ้าวนะตั้งใจทำงานนะเดี๋ยวสิ้นปีเฮียมีโบนัสให้อย่างงี้พูดจากับเขาดีๆสี่วางตนเสมอ นะพระอาจารย์นี่ก็เคยเป็นเฒ่าแก่ บางทีเดินผ่านไปเขากำลังทานข้าวกลางวันกันอยู่เขาตำบักฮุ้งกันเอาเราเข้าไปไหมมีอีหยังกินบ้าง <laughs> แซ่บบ่โอ้ยเฮียพัดกินไม่ได้หรอก แซ่บปลาร้า บอกเป็นอย่างเอาข้าวเหนียวมาเราก็จุ่มข้าวเหนียวกินปลาร้ากับเขา เขาก็เฮ้เฮ้อู้เฮียพัดกินปลาร้า <laughs> เขาก็รู้สึกเป็นกันเอง นะเพราะฉะนั้นเขาก็จะรักนายจ้างเขานะอันนี้ก็คือ5ทิศละ ส่วนทิศเบื้องบนนะก็ภิกษุ สมณะ ต่างๆในแต่ละศาสนา ถามว่าทำไมถึงต้องมีภิกษุสมณะต่างๆจำไว้นะทุกวันนี้โลกมันอยู่ยากขึ้นเพราะคนไม่ฟังไม่เชื่อตัดศาสนาตัดสถาบันศาสนา ออกไปไว้ต่างหาก เอาไว้ใช้เวลาอะไรงานศพ ขึ้นบ้านใหม่ ซึ่งไม่ใช่วัตถุประสงค์ของศาสนาศาสนามีหน้าที่ ไปหาความจริง ความจริงที่เธอไม่เคยรู้มาก่อนในการที่เธอเกิดมาทำไมอยู่ไปทำไมแล้วตายแล้วไปไหน เป็นหน้าที่ของบุคลากรทางศาสนาพระอาจารย์ก็ไม่เคยรู้พระอาจารย์หามาทั้งชีวิตทำงานหาเงินมีเงินมีครอบครัวมีทุกอย่างที่ควรจะมีที่สังคมเขาบอกว่ามีแล้วดี แต่พระอาจารย์ไม่มีอยู่อย่างเดียวก็คือความสุข จนกระทั่งได้มาค้นพบจากทางศาสนาว่าอ๋อ มันมีสิ่งที่เรายังไม่รู้ สิ่งที่พระองค์ทรงตรัสไว้ แต่มันเป็น ตรัสไว้ในพระไตรปิฎก เรายังไม่เคยนำมาปฏิบัติกันเลย แล้วที่สำคัญ บางครั้ง เมื่อมันปฏิบัติยาก เราก็เลยไปหาอะไรง่ายๆโดยการอ้อนวอน ซึ่งพระอาจารย์บอกเลยว่ามันไม่สำเร็จหรอก จนเราได้มาลงมือทำได้ลงมือปฏิบัติ มันเป็นอาชีพที่ยากที่สุดในจำนวนอาชีพที่พระอาจารย์เคยทำมาก็คืออาชีพดับยากขนาดที่ นะเราไม่ต้องไปทำมาหากิน นะ ทุกคนยอมให้เรากินฟรี เพราะทุกคนก็อยากจะดับทุกข์ทั้งนั้นเพียงแต่ว่าใครจะอาสา ไปหาวิธีดับทุกข์หรือออกไปดับทุกข์แล้วนำความรู้กลับมา เพราะความรู้ในตำรา ทุกคนไปหาอ่านที่ไหนก็ได้ แต่ความรู้ที่เกิดขึ้นประจักษ์แจ้งแก่ความรู้สึกแล้วสามารถเอาวิธีการในตำราที่เราไปทดลองแล้วเนี่ย เพราะนั้นตำราวิทยาศาสตร์ที่มันไม่ได้ถูกทดลอง มันถูกบูชาไว้เฉยๆแต่ถ้าเราทดลองแล้วมาประยุกต์ ปรับปรุงนำมาต่อยอดวิวัฒนาการเราจึงมีโทรศัพท์มือถือมีรถยนต์มีอะไรต่ออะไรใช้ดับทุกข์ก็เหมือนกันความรู้ที่อยู่ในพระไตรปิฎก กับความรู้ที่อยู่ในใจ คนที่ไม่เคยชิมรสหวาน แล้วมาถามพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์ช่วยอธิบายรสหวานให้ผมฟังหน่อย กระดาษทั้งโลกก็ไม่พออธิบายเพราะไม่รู้จะอธิบายยังไงมันเป็นเรื่องของความรู้สึก เพราะนั้นเธอต้องกินเอง แต่พระอาจารย์ไม่สามารถเล่าให้เธอฟังได้หรอกรสหวานเป็นยังไงแต่พระอาจารย์จะบอกว่าเธอเดินไปที่นั่นสิมันมีโหลอยู่ใบหนึ่ง ข้างในบรรจุน้ำตาลอยู่เธอจิบใส่ปากแล้วเธอจะรู้ทุกอย่าง นี่คืออาชีพดับทุกข์มันยากขนาดนี้เขาจึงยอมให้เราไม่ต้องทำมาหากิน นะทำแค่หน้าที่ดับทุกข์ให้เขาแล้วก็นำความรู้นี้มาบอกมาเปิดเผยมาแสดงแก่เขาว่าวิธีการดับทุกข์จะต้องทำยังไงจึงจะถูกต้อง นะเพราะฉะนั้นทิศทั้ง6นะเธอจะต้องปฏิบัติให้ถูกต้อง นะหนึ่งเพื่อประโยชน์แก่ตัวเธอเอง เธอจะต้องไม่มาเสียใจว่าแม่จ๋าพ่อจ๋าจากลูกไปแล้วลูกยังไม่ได้ตอบแทนเลย เธอไม่ต้องมาเสียใจว่าทำไมวันนั้นหนูไม่ตั้งใจเรียน เธอไม่ต้องมานั่งเสียใจว่าวันนี้ไม่มีใครช่วยฉันเลยเธอไม่ต้องมานั่งเสียใจว่าทำไมลูกๆเป็นอย่างนี้ทำไมลูกๆถึง ไม่เป็นเด็กดีแล้วเธอไม่ต้องมานั่งเสียใจเลยทำไมธุรกิจของเราต้องพังทลายเพราะมันไม่มีลูกจ้างไม่มีคนงานที่จะมาคอยช่วยเหลือเราแล้วเธอไม่ต้องมานั่งเสียใจเลย ว่าโอ้ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามันมีความรู้ที่ดีที่สุดเท่าที่มนุษย์ควรจะรู้ ก็คือความดับทุกข์ นะที่ พระสงฆ์องค์เจ้าทั้งหลาย ได้นำมามอบให้แก่เธอ นะโดยสืบต่อกันมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล เธอจะไม่เสียใจเลย นะเพราะนั้นนี่คือเหตุผลที่เธอจะต้องทำหน้าที่ก็คือกราบไหว้ทิศทั้ง6ให้ถูกต้องให้สมบูรณ์ในทุกๆหน้าที่เพราะนั้นทุกหน้าที่เธอต้องทำให้ดีที่สุดแต่มีหน้าที่หนึ่งที่เธอจะต้องทำให้ถึงที่สุดก็คือทำให้ถึงที่สุดดับทุกข์ก็คือสามารถทำความทุกข์ของเธอให้ดับลงหรือให้น้อยลง นะด้วยกันทุกท่านทุกคนเธอเจริญพร